ทอดไข่ดาว ตอนตีหนึ่ง มีเด็กไม่นอนนะตอนตีหนึ่ง อยากกินไข่ดาว มาแล้วค่ะ
ไม่ไม่กินอาจจะกินมาม่า
ฮาร์ฟเมื่อกี้บอกว่าจะกินอะไร
เอาปอเล่งเอามา
โอเค
รอเล่นรอเล่น
โอเคเดี๋ยวหญิงทำให้ เดี๋ยวหญิงเป่าให้
รอเล่นด้วย
ชื่อเกมอะไรครับ
เกมพับจี
เกมมาริโอชอบไหมครับ
ไม่จับ
เพราะว่าอะไรครับ
มันเพราะว่า งา
เกมเกม พับจี มาเล่นยังไงครับ
ต้องต้องเล่นแบบเชมบุกอะ
แล้วมันสามารถทำอะไรได้มั่งอะเกม พับจี อะ
ต้องยิงตั้มตั้มตั้มปิ้ว
มัน
ปิ้ว
มันสนุกไหม
ปิ้ว ธนูปิ้วปิ้ว
นี่มันอยู่นี่
ปิ้วปิ้ว
แล้วเราต้องเล่นตอนไหน
ปิ้ว ปิ้ว
เอาใช่ละ
แล้วเราต้องเล่นตอนไหนครับ
เอามันทำไมมันไปไหนแล้ว
มันมันมันต้องเล่นตอนไหนครับ
เอามันขึ้นโหลดไปเลย
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงไม่ได้บอบอ
เอาดม ดมจะได้เล่นเก่ง
นี่มันว่าขึ้นสิสิเนี่ย
อืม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 
มันถึงไปหาตังมา
มันมาเป็นยัง
กดออก
เอาไปดม
กดออกห้าม
ติดมือห้ามเลย เอามือห้ามไปดมดูดิมันติดอ่ะ เอาไปดมมือห้ามดู
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
สามสี่
เราจะนอนตอนไหนครับ จะนอนตอนไหนครับ จะนอนตอนไหนครับ
มาบ๊ายบาย
น่ะอย่าอย่าอย่าลืมกดไลค์พูดก่อน
กดไลค์กดเข้าแค่ด้วยนะคะดูแลใครครับด้วยนะคะ
ครับ โอ้ยอย่าอยู่ของไอ้หญิงสิบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไม่ทำใส่ก่อนบ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายตรงนี้ก่อนครับ